ชายถูกใช้งาน สัญชาตญาณนักไล่ล่าถูกเกิดขึ้น ซึ่งผู้ชายชอบสมองผู้ชายชอบสิ่งนี้มากๆ เลยทำให้เขาวางความแค้น ความโกรธ ความเกลียดจริงจังลง นี่คือเทคนิคข้อแรก ที่ทำให้ตัวคุณกลายเป็นคนที่ยืนอยู่เฉยๆ ใครที่ทำวิธีการแบบนี้นะ ล้างสมองยังไม่ได้ล้างนะ แล้วไปทำดีกับผู้ชายนะ เขาจะอาศัยโอกาสนี้แหละแก้แค้นคุณโดยการเอาของมีค่าเนี่ยปาลง <laughs> ทิ้งลงแม่น้ำทิ้งลงถังขยะ แล้วก็โพสต์ประจานเลย ครูเจอมาเยอะนะคะ ฉะนั้นใครที่บอกว่าจะไปทำดีกับเขาทำดีกับพ่อแม่เขาทำดีอะไรต่างๆนานาคุณไม่ต้องทำค่ะ ณ เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่คุณต้องมาทำดี ณ เวลานี้สิ่งที่คุณควรจะทำถ้าคุณอยากได้ใจหัวใจเขากลับคืนมา คุณต้องไปล้างสมองผู้ชาย อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ใครเคย ทำให้ผู้ชายเกลียดทำให้ผู้ชายแค้นทำให้ผู้ชายหมดรัก นี่คือทางแก้ของคุณ คุณจำไว้นะแม้แต่ตัวเราเองเราก็ไม่เท่าทันต่อสมองของตัวเราเองเหมือนกันยกเว้นคนที่พัฒนาตัวเองมาจนช่ำคนที่พอจะมีจิตวิทยามนุษย์ คนที่มีนั่งสมาธิเขาจะรู้เขาจะเท่าทันตัวเองว่าตอนนี้เขาต้อง control สมองเขายังไงเขาต้อง control จิตใจเขายังไง เขาจะทำยังไงให้ตัวเองไม่ดิ่งไม่เครียดไม่เศร้า อันเนี้ยถ้าเกิดคุณนะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ได้มีปัญหาความรัก ไม่ได้มีปัญหาแฟนไปนอกใจแฟนหมดรักนะ คุณพัฒนาเองเรื่องเสน่ห์ คุณจะกลายเป็นคนที่ เช่นเสน่ห์ผู้หญิงพัฒนาได้3ส่วนคือเสน่ห์วาจาเสน่ห์ภาษากาย แล้วก็เสน่ห์ทางบริบท คุณเป็นผู้หญิงที่สร้างเสน่ห์เป็น คุณจะเป็นคนที่มัดใจคนเป็น คุณจะเป็นผู้หญิงที่เหนือผู้หญิง ครูกล้าการันตี แล้วมันทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่ก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การเงิน การงานชีวิต คุณจะก้าวหน้าเร็วนะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือ ฝึกทักษะการควบคุมอารมณ์ คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ จะควบคุมอะไรไม่ได้ ควบคุมเงินก็ไม่ได้ ควบคุมลูก ควบคุมการงาน ควบคุมคนรัก ควบคุมไม่ได้เลยเลย ควบคุมแม้แต่ตัวเองไม่ได้ก็ควบคุมอะไรใครไม่ได้ พื้นฐานของการ